สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สอง GP Bike ครับ
ผมเบส GP Bike ครับ
ผมโน่ GP Bike ครับ
ผมบาส GP Bike ครับ
เฮ้ยวันนี้มีใครมาด้วยวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีใครมาด้วยวะโน่ GP Bike มาด้วยนะครับวันนี้
ขอต้อนรับสู่ช่วง Home Base Service ครับ
ไม่ใช่จับเจ๊งเหรอ
เอาพอพี่ไม่ work เลยพี่ไม่ work เลยนะ
คนละ EP คนละ EP
โอเคโอเคครับพี่
จับเฮียอะไรเจ๊งไปหมดไอ้เฮียโน่
เดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะมารีวิว ท่านั่งการขับขี่ของตัว Z300 แล้วก็ ตัว Ninja 300 นะครับว่าจะเป็นยังไง
ใช่ครับว่าให้ดูสรีระนะครับว่าแต่ละคนนะคนเป็นไงบ้างนะพอดีว่าบายงอแงเห็นแดดร้อนหน่อยไม่สู้แดดนะครับ
โอ้ยเฮียมันซ้อมตกนรกเลยชิบหาย ใครจะขับก็ขับเฮ้อะตอนเนี้ย
ก็เดี๋ยวผมนะครับจะขับตัว Ninja 300 ส่วนนีโน่นะครับจะขับตัว Z300
ครับผม
แล้วเดี๋ยวมาดู feeling กันนะว่าแต่ละคนมุมมองของเขาในความเห็นส่วนตัวเป็นยังไง
โอเคครับ
โอเคครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
โอเค
สูง สูง
เหี้ยอะไรมึง
อ่ะ
โอเคพี่
เข้าเรื่องกันดีกว่า ก็เมื่อกี้ที่ได้ไปขับท่านผู้ชมก็เห็นแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาถาม
อะไรวะ
feeling ทั้งสองคนว่า แตกต่างกันยังไงหรือชอบไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ่า
อ่ะเริ่มจากโน่ก่อนเลยว่าชอบไหมที่ขับวันนี้เราขับอะไรแล้วก็ชอบไหมลองอธิบายให้ผู้ชมฟังนิดนึง
ครับผมสำหรับ Z300 นะครับผม ผมว่าโอเคอ่ะดี feeling ดีขับง่ายรถพลิกง่ายคล่องตัวครับผมชอบนะถ้าใช้ในเมืองแม่ง work มากเลยโอเคเลยผมโอเคกับ feel นี้แล้วมัน ไม่เมื่อยอ่ะขับไปได้เรื่อยๆอ่ะ
ท่านั่งอ่ะ
ถ้านั่ง
โน่สูงเท่าไหร่ก่อนดีกว่า
ไม่
เออ
โน่ส่วนสูงโน่ไม่มากครับโน่169ครับแต่ว่าขายืนได้เต็มขา ใส่ผ้าใบนะใส่ผ้าใบส้นปกติโอเคเลย
แล้วอย่าง Z300 คันนี้ก็จะเป็น standard โรงงานด้วยที่ยังไม่ได้โหลดหน้าไม่ได้โหลดหลังอะไรทั้งสิ้น เหยียบเต็ม
เหยียบเต็ม
169
เหยียบเต็มเหยียบเต็มเหยียบเต็มแล้วพอมันเหยียบเต็มเหยียบเต็มปุ๊บมันก็มั่นใจอะครับมั่นใจเวลาเข้าตัวเมืองรถเยอะๆติดไฟแดงจังหวะต้องเอาขาลงเงี้ยผมว่าโอเคเลยผมชอบ
169 cc ไม่เกี่ยวกับ cc อืม อืม
แต่อย่างนี้นะเออรถมันดีอย่างนี้ใช่ไหมเออเฮ้ยมึงถึงเหรอ169สูงอะถึงเหรอ169ถึงเหรอ
169
ถึงเหรอ
รวมหมวก
รวมบวกนะอ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่
รวมโม
อ๋อ
นี่แล้วก็อย่างเบสขับนินจา300 เบสเนี่ยจะรู้สึกว่าจะชอบอะไรเกี่ยวกับสายสปอร์ต
เออ เออ
ชอบมากสายสปอร์ตแล้วเป็นไงใน feeling
ในคลาส300นะ คลาส300เป็นอะไรที่ขับง่ายควบคุมง่ายควบคุมหมายถึงว่าควบคุมความเร็วความแรงได้แบบได้ง่ายกว่าตัว800 900ความรู้สึกส่วนตัวนะในการขับอะ
เรียกว่ามันตามมือดีใช่ป่ะ
ตามมือดีแล้วก็มันไม่พุ่งจนแบบน่ากลัวจนเกินไป
เอาไม่พุ่งจนเอาไม่อยู่
กูจะพุ่งเข้าไปใส่หน้ามึงเนี่ย
ใช่คือ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหตกใจไปเลยเนี่ยโอ้โห
กูว่า
ทำไม
เออ
ทำไม
นักเลงเยอะว่ะไอ้เหี้ย
ช่วงนี้ดุอ่ะ
เออ
ทำไมช่วงนี้โหดร้ายยัง
เออแต่ถามอย่างนี้นะเอ้ยถึงเหรอ169อะสูงอะ
ถึงที่รวมหมวกพี่
รวมหมวกนะ
ผมหมวกกันน็อกนี่170เลย
อ๋อโอเคโอเคถามว่าการขับนะ
ฮะไอ้เหี้ยอะไรมึงวะ เอา
เออเออเออเอาละเอาละ
เอาแล้วเอาแล้ว อ่ะ
การขับดีขับดีหมายถึงว่า handling การโยกการอะไร มันต้องพูดไม่ต้องพูดเยอะครับตัว300ขับง่ายอยู่แล้วเป็นตัวบิ๊กไบค์เริ่มต้นที่ดีครับ300ไม่ว่าจะเป็น
อืม ด้วยน้ำหนักด้วยนะ
ไม่ว่าจะเป็นในเมืองนอกเมืองได้หมด ได้
อืม
มัน
หมดครับ
ขอถามหน่อยพี่
เออ
มันหมอบไหมพี่เห็นทรงมันสปอร์ต
นิดนึงหมอบหมอบนิดนึง
เมื่อยไหม
อะไรนะ
มันถึงกับเมื่อยไหมหมอบ
ไม่เมื่อยมากนะเพราะว่าผมขับไม่กี่นาทีเอง
อืม
ขับไม่นาน
โอเคครับ
อ๋อ
เออ
ดีครับดีนี้ดีนี้ดี
มันก็เลย ไม่ค่อยเมื่อย
แปลว่าไม่เมื่อยเพราะว่าขับน้อย
โอเคครับ
ขับน้อยขับน้อย
แค่ว่ากันเถอะเออ
มาแต่ขับนานๆก็ มันก็คงเมื่อยแหละครับผมว่านะส่วนตัว เมื่อยเมื่อยแหละขับนานๆเมื่อยไม่ว่าจะเป็น
อืม
naked สปอร์ตอะไรมันเมื่อยอยู่แล้วครับ
จริงๆก็ต้องหาช่วงระยะเวลาในการพักรถพักคนของเราด้วยเหมือนกันนะว่า ขับกี่โลควรพักร่างกายเราไหวแค่ไหนรถเราก็ไหวแค่นั้นประมาณนั้นละกันคร่าว
อ่า
โอเค
ๆใช่ ก็เบื้องต้นนะสำหรับการเปรียบเทียบนะสำหรับใครที่อยากจะได้
ครับ
Ninja 300 หรือ Z300 นะครับดูคร่าวๆไว้ก่อนว่าสรีระท่านั่งจะออกมาประมาณนี้นะครับ
แล้วก็ ถึง169อาจารย์จริงอาจารย์จริงนะถึงไหม
มึงเป็นเหี้ยอะไรกับส่วนสูงมาเนี่ย
ถึงจริงไหม
โอ้ สู
พี่ชอบแกล้งน้องอะพี่
ชอบยักษ์
อ่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราได้ชมกันพอสมควรนะครับระหว่าง
ก็
Z300 กับ Ninja 300
บื้อ บื้อบื้อของมึงเหรอของมึงเหรออ๋อเห็นว่ามันน่าเล่นดี
ก็วันนี้ได้ชมคลิปกันพอสมควรนะครับ
อ่า
ลองเปรียบเทียบกันเอาว่าลูกค้าชอบ
สายไหน
สไตล์ไหน
ใช่
ระหว่าง Naked หรือว่าเป็นทรงสปอร์ตนะครับ
ครับผม
อย่างเช่นเคย
ครับ
คือ ทางลูกค้าหรือแฟนเพจทักมาเยอะ ในเรื่องคลาส300ในตัวสปอร์ตตัวเจ้านินจา300กับ Z300 ว่าการนั่งเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเราทางร้านเลยมารีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงและที่สำคัญ บิ๊กไบค์เดี๋ยวนี้ไม่ถึง100,000
ใช่
ก็สามารถซื้อได้แล้วโอ้
ราคาไม่ถึง 100,000แล้วแล้วก็ถ้าท่านใดอยากจะผ่อนนะ
จับจองกันง่ายจับจองกันง่าย
ค่างวดไม่ถึง
เอา
3,000 เอาดิ
เฮ้ย
อ่า
ได้บิ๊กไบค์แล้วอ่ะ
ใช่ ท่านใดนะสนใจ Z300 หรือ Ninja 300 ที่อยู่ข้างหลังของพวกเรานะครับ
ครับ
สามารถติดต่อเข้ามาที่เพจ GP Bike นะครับในนั้นจะมีราคาอัปเดตเป็นปัจจุบันอยู่ตลอดนะครับ
แล้วก็ร้านเราตั้งอยู่ที่แยกบางคูวัดจังหวัดปทุมธานีครับหรือว่าฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านเอื้ออาทรครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง
เฮ้ยนี่ลูกค้าโทรมาเลยเหรอ
โอ้สายเข้าอีก
โอ้โห
ซื้อรถเหรอ
เดี๋ยวค่อยขายนะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปแป๊บนึง
เฮ้ย
โอ้ยฮอตจริง
โอเคครับ
เฮ้ย
ฮอตจริง
โอเคครับ
ฮอตจัดอะ
ฮอตจริงฮอตจริงฮอตจริงฮอต
โทษทีครับโทษทีครับ
นี่ลูกค้าโทรมาเลยวะ
จริง
เดี๋ยวติดต่อกันครับผม
รถใสไม่น้อยอย่างนี้ไปไวอยู่แล้ว
อะไรวะ
หรือว่าถ้าหาร้านไม่เจอ
โหดจริงโหดจริง
search GPS คำว่า GP Bike
GP
หรือโทรเบอร์ 0899962264 นะครับ
โอเค
นิโน่ว่าไง
ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการทำเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
เรียบร้อย เรียบร้อยเลยกับมึงวะ โอเคก็วันนี้เราชมกันไปพอสมควรนะครับนั้นพวกเราขอลาไปก่อน
โอเคครับ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ